สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกนกรสอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะในวันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องการแยกสาร การแยกสารเนื้อผสม วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ การกลั่น การกลั่นด้วยไอน้ำค่ะ การแยกสารเนื้อผสมในหัวข้อการกลั่นและการกลั่นด้วยไอน้ำมีเนื้อหาอะไรสนุกๆรอเราอยู่บ้างมาดูกันเลยค่ะค่ะนักเรียนลองดูสิคะรูปที่ครูกำหนดให้คือรูปอะไรคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีผลไม้คืออะไรเอ่ย แอปเปิลใช่ไหมคะ แล้วของเหลวที่อยู่ในแก้วใกล้ๆผลไม้นั้นนักเรียนคิดว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือเปล่าคะ เอ๊ะใครคิดว่าเป็นน้ำเปล่าบ้างนะ น่าจะไม่มีใครคิดว่าเป็นน้ำเปล่าเพราะอะไรเพราะเห็นเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ อ่ะถ้าเรามองเห็นสารในแก้วมีสีอยู่แบบนี้เราก็ต้องเดาก่อนว่าเป็นสารละลาย แล้วครูให้ข้อมูลเพิ่มว่าเมื่อเราชิมแล้วมีรสหวาน คำถามก็คือ เราสามารถแยกน้ำตาลออกจากน้ำหวานในแก้วนี้ได้หรือไม่ ไหนลองตอบกันซิทำได้ไหมคะ ค่ะจากบทเรียนที่ผ่านมาหลายคนอาจจะบอกว่าเราสามารถระเหยแห้งเพื่อเป็นการแยกสารก็คือแยกน้ำตาลออกจากน้ำหวานที่ครูกำหนดให้ในรูปที่แล้วแต่การระเหยแห้งนี้ จะทำให้น้ำระเหยออกไปจากสารละลายจนหมดเลย แล้วเราก็จะอาจจะได้เป็นสารอีกชนิดนึงแยกออกมาจำรูปที่ เราทดลองคราวที่แล้วได้ใช่ไหมแต่มีคำถามเพิ่มอีกนิดนึงค่ะถ้าเราต้องการนำน้ำ ระเหยออกจากน้ำเชื่อมแล้วเอาไปใช้ประโยชน์นักเรียนคิดว่าเราจะทำได้หรือไม่และเราควรจะทำยังไงดี หลายคนอาจจะยังคิดไม่ออกเอ๊ะจะทำยังไงดีนะว่าจะเก็บน้ำไว้ไม่ให้น้ำระเหยออกไปจนหมด นักเรียนลองดูรูปนี้ดูนะคะ รูปนี้เป็นรูปของอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในการกลั่น เพื่อแยกเอาน้ำออกมาจากน้ำหวานนั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูชุดอุปกรณ์สิมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง มีตะเกียงแอลกอฮอล์เห็นไหมคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์นี้จะทำหน้าที่ให้ความร้อนกับสารละลายซึ่งสารละลายนั้นเราจะบรรจุอยู่ในขวดกลั่น สารละลายนี้เมื่อได้รับความร้อนปุ๊บ จะระเหยแล้วกลายเป็นไอค่ะ สารจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอได้สารก็จะต้องเดือดหลังจากนั้นก็จะถูกลำเลียงไปยังท่อนำแก๊ส นักเรียนจะเห็นว่าจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องควบแน่น เห็นไหมคะจะมีทางน้ำเข้าแล้วก็ทางน้ำออกด้วย แก๊สเมื่อเคลื่อนที่ไปยังเครื่องควบแน่นจะได้รับความเย็นจากน้ำที่เข้าไปในเครื่องควบแน่นค่ะหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นของเหลวบริสุทธิ์ออกมาเลยโอ้โหน่าสนใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้กันค่ะกิจกรรมการกลั่นอย่างง่ายนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ นักเรียนจะต้องมาดูก่อนว่าจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรกันบ้าง มีอุปกรณ์ทั้งหมด9อย่างเตรียมให้ครบนะคะ อย่างที่1เลยก็คือสารละลายน้ำเชื่อม10ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ 2. หลอดทดลองขนาดใหญ่1หลอด 3. หลอดทดลองขนาดกลาง1หลอด 4. บีกเกอร์ขนาด50ลูกบาศก์เซนติเมตร1ใบ 5. จุกยางที่ต่อหลอดนำแก๊ส1จุก 6. ขาตั้งพร้อมกับที่จับหลอดทดลองค่ะ 7. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลม 8. สายยาง1เส้น และ 9. น้ำเย็นค่ะขาดไม่ได้เลยนะมาดูขั้นตอนการทดลองกันดีกว่าค่ะก่อนอื่นเลยครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้แต่ละกลุ่มใส่สารละลายน้ำเชื่อม10ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่ค่ะ ปิดด้วยจุกยางที่ต่อท่อนำแก๊สแล้วก็ต่อไปยังหลอดทดลองขนาดกลางที่แช่อยู่ในน้ำเย็นค่ะอุปกรณ์ที่ครูเซตรอบนี้อาจจะไม่เหมือนรูปแรกเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะคะค่ะหลังจากนั้น ต้มสารละลายเลยค่ะให้ความร้อนกับสารละลายในหลอดทดลองขนาดใหญ่ต้มไปจนกว่าสารนั้นเกือบจะแห้งจนหมดนะคะแล้วอย่าลืมสำคัญมากๆเลยคือสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งในหลอดทดลองขนาดใหญ่และหลอดทดลองขนาดกลางค่ะค่ะนักเรียนเรามาดูชุดทดลองที่เราจะเซตขึ้นมาเพื่อทำการกลั่นอย่างง่ายค่ะชุดทดลองก็คือตะเกียงแอลกอฮอล์ที่ให้ความร้อนกับสารละลายในหลอดทดลองขนาดใหญ่ที่มีน้ำเชื่อมอยู่10ลูกบาศก์เซนติเมตรไอน้ำก็จะเคลื่อนที่ไปยังท่อนำแก๊สที่อยู่ด้านบนของหลอดทดลองหลังจากนั้นน้ำเย็นที่อยู่ในบีกเกอร์ จะทำหน้าที่เหมือนเครื่องควบแน่นค่ะ จะให้ความเย็นแก่แก๊สที่อยู่ในหลอดทดลองขนาดกลางที่ถูกลำเลียงมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกันค่ะก่อนที่จะทำการทดลองนะคะครูอยากจะให้นักเรียน ตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนค่ะคำถามแรกเลยปัญหาของการทดลองนี้คืออะไรคะ เราอยากรู้อะไรนะ เราอยากจะรู้การแยกองค์ประกอบของสารผสมเนื้อเดียวใช่ไหมคะว่าการแยกด้วยวิธีการกลั่นอย่างง่ายนั้นทำได้อย่างไร ค่ะแล้วคำถามที่2นะคะ นักเรียนคิดว่าเมื่อนำน้ำเชื่อมมาต้มจนเกือบจะแห้งแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นในหลอดทดลองทั้ง2หลอด หลายคนอาจจะคาดคะเนผลออกมาเลยว่าในหลอดทดลองขนาดใหญ่อาจจะมีเกล็ดของแข็งสีขาวเหลืออยู่ส่วนหลอดทดลองขนาดกลางน่าจะมีของเหลวใสๆปรากฏอยู่ในนั้นอยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเราเริ่มทำการทดลองกันดีกว่าค่ะ ค่ะนักเรียนในการกลั่นอย่างง่ายนะคะชุดสาธิตการทดลองครูก็ได้เตรียมน้ำเชื่อมนะคะบรรจุอยู่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะปิดหลอดทดลองขนาดใหญ่ด้วยจุกยางที่มีท่อนำแก๊สนะคะ แล้วเราจะต่อสายยางนะคะเพื่อเชื่อมท่อนำแก๊สนี้ไปยังหลอดทดลองขนาดกลางนะคะ ค่ะและในหลอดทดลองขนาดกลางนะคะจะแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราจะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อให้ความร้อนแก่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วรอจนกว่าน้ำเชื่อมในหลอดทดลองขนาดใหญ่ แห้งจนเกือบหมดเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนักเรียนต้องสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในหลอดทดลองขนาดใหญ่และหลอดทดลองขนาดกลางพร้อมทั้งบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ทำการทดลองเราได้ทำกิจกรรมการกลั่นอย่างง่ายแล้ว ได้สังเกตและบันทึกผลอย่างที่ครูบอกไว้หรือเปล่านักเรียนจะต้องสังเกตทั้ง สารละลายที่ปรากฏอยู่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่และสารละลายที่อยู่ในหลอดทดลองขนาดกลางนะคะ เราได้ผลการทดลองเหมือนกับที่ครู บันทึกไว้ในตารางบันทึกผลการทดลองหรือเปล่า มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่เราสังเกตก็คือสารละลายน้ำเชื่อม ในหลอดทดลองขนาดใหญ่หลังจากที่เราต้มไปแล้วปรากฏว่า พอสารละลายเกือบจะแห้งเราจะสังเกตเห็นของแข็งเป็นเกล็ดสีขาวปรากฏอยู่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ ทุกกลุ่มได้ผลการทดลองเหมือนกันไหม แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราต้มสารละลายแล้วในหลอดทดลองขนาดกลางปรากฏเป็น ของเหลวใสเกิดขึ้น หลายกลุ่มได้ผลการทดลองเหมือนกับผลการทดลองของครูเลยเก่งมากๆเลยค่ะที่ทำการทดลองและบันทึกผลและสังเกตอย่างละเอียด เมื่อทำการทดลองแล้วไหนตอบคำถามด้วยกันหน่อยสิ คำถามแรกเลย หลังจากที่เราตั้งสมมติฐานไปแล้วแน่นอนครูก็ต้องถามว่าผลการทดลองของนักเรียนเป็นไปตามสมมุติฐานที่ครูหรือนักเรียนตั้งไว้หรือไม่ หลายกลุ่มตอบว่าเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าสารละลายน้ำเชื่อมเมื่อต้มจนเกือบแห้งเหลือเป็นของแข็งสีขาวปรากฏอยู่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่และเกิดเป็นของเหลวใสในหลอดทดลองขนาดกลางเหมือนที่หลายๆกลุ่มตั้งสมมติฐานไว้นั่นเองค่ะ แล้วหลังต้มในหลอดทดลองขนาดใหญ่ นักเรียนคิดว่าเหลือสารใดอยู่ในหลอดนั้น และก็เมื่อต้มเสร็จแล้วในหลอดทดลองขนาดกลางล่ะน่าจะมีสารอะไรอยู่ในนั้น คำตอบของหลายๆคนตรงกับเฉลยเลยใช่ไหมคะในหลอดทดลองขนาดใหญ่เกิดน้ำตาลเหลืออยู่ในนั้น เพราะว่าน้ำตาลก็เป็นส่วนผสมในน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมนั่นเองส่วน ของเหลวที่อยู่ในหลอดทดลองขนาดกลางก็ หลายคนก็ตอบได้ว่าเป็นน้ำซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายในน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะและการกลั่นอย่างง่ายเราสามารถแยกองค์ประกอบน้ำเชื่อมได้หรือไม่เพราะอะไร ทำการทดลองมาแล้วต้องตอบว่าแยกได้ถูกต้องค่ะแล้วก็ได้เป็นน้ำซึ่งเป็นตัวทำละลายและน้ำตาลที่เป็นตัวละลายนั่นเองซึ่งสารสองชนิดนี้มีจุดเดือดที่ต่างกันเราจึงสามารถแยกเอาน้ำและน้ำตาลออกจากกันได้นั่นเองค่ะ ทำการทดลองเสร็จแล้ว สรุปผลการทดลองนี้ได้ยังไงคะ ค่ะสรุปได้เลยว่าน้ำเชื่อมเป็นสารผสมเนื้อเดียวแยกองค์ประกอบได้2ชนิดก็คือน้ำและ น้ำตาลด้วยวิธีอะไรนะ วิธีที่ชื่อว่าการกลั่นอย่างง่ายนั่นเองค่ะเมื่อเรารู้วิธีการกลั่นอย่างง่ายแล้วไหนบอกหน่อยสิว่าการกลั่นอย่างง่ายเนี้ยมีหลักการสำคัญยังไงนะค่ะการกลั่นอย่างง่ายก็ มีหลักการก็คือใช้เป็นการแยกสารผสมเนื้อเดียวที่องค์ประกอบของสารนั้นมีจุดเดือดต่างกันมากๆแล้วก็ละลายปนกันอยู่สารที่มีจุดเดือดต่ำจะระเหยออกมาก่อนส่วนสารที่มีจุดเดือดสูงนั้นก็จะเหลือค้างไว้ในสารละลายนั่นเองค่ะค่ะนักเรียนคำถามนี้นะคะถามว่าการระเหยแห้งกับการกลั่นอย่างง่ายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร จำได้ไหมคะการระเหยแห้งเราเรียนในบทเรียนที่แล้ว หลายคนตอบว่าเหมือนกันเลยเพราะเป็นการแยกสารผสมเนื้อเดียวใช่ค่ะมีบางอย่างที่เหมือนกัน ก็คือเป็นการแยกสารผสมเนื้อเดียวเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะคะแต่ยังมีบางเรื่องที่แตกต่างกันอยู่การระเหยแห้งนั้นคือการแยกองค์ประกอบของสารที่เป็นของแข็งออกจากของเหลวโดยของแข็งนั้นอาจจะละลายหรือไม่ละลายในของเหลวก็ได้แต่การกลั่นอย่างง่ายเป็นการแยกสารองค์ประกอบที่เป็นของเหลวกับของแข็งหรือของเหลวกับของเหลวซึ่งจุดเดือดต่างกันละลายกันอยู่แล้วก็แยกกันออกมาอันนี้คือข้อแตกต่างนะคะหวังว่านักเรียนน่าจะตอบถูกกันนะคะเรามาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะการกลั่นอย่างง่ายหรือ distillation เป็นการแยกสารผสมเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยของเหลวกับของแข็งหรือของเหลวกับของเหลว ซึ่งสารสองชนิดที่เป็นองค์ประกอบกันนั้นจะต้องมีจุดเดือดที่ต่างกันมากๆโดยการให้ความร้อนนักเรียนดูตามรูปได้เลยนะคะ สารผสมอยู่ในขวดกลั่นให้ความร้อนเข้าไปนะคะสารองค์ประกอบที่มีจุดเดือดต่ำก็จะกลายเป็นไอออกมาก่อนไอก็คือลำเลียงมายังท่อนำแก๊สเจอเครื่องควบแน่นปุ๊บไอจะควบแน่นจนเป็นของเหลวบริสุทธิ์ส่วนที่เหลือจะเป็นของแข็งหรือของเหลวก็ได้แต่ว่าแน่นอนส่วนที่เหลืออยู่ในขวดกลั่นก็ต้องมีจุดเดือดที่สูงกว่านั่นเองค่ะนักเรียนเรียนเรื่องการกลั่นอย่างง่ายไปแล้ว นักเรียนก็เข้าใจกระบวนการกลั่นแล้วการกลั่นก็คือการให้ความร้อนไปยัง สารผสม แต่การกลั่น มีอีกวิธีหนึ่งที่เราเรียกว่าการกลั่นด้วยไอน้ำ ต่างกันกับการกลั่นอย่างง่ายนะคะ ครูจะให้นักเรียนดูรูปก่อนการกลั่นแยกสารผสมเนื้อเดียวด้วยวิธีการกลั่นด้วยไอน้ำ จะเหมาะกับการแยกสารประเภทใดนั้น เดี๋ยวเรามาหาความรู้ในกิจกรรมต่อไปค่ะค่ะนักเรียนครูจะขอมอบหมายให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันรวมพลังศึกษาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการแยกสารผสมเนื้อเดียวด้วยวิธีการกลั่นด้วยไอน้ำจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาสรุปความรู้ร่วมกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราไปหาความรู้กันมาแล้วหวังว่าหลายๆคนน่าจะสืบค้นข้อมูลได้เยอะเลยทีเดียวครูจะให้นักเรียนดูรูปการกลั่นด้วยไอน้ำนะคะแล้วลองมาสรุปความรู้พร้อมกันกับครูค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการกลั่นด้วยไอน้ำหน้าตาคล้ายๆกับการกลั่นอย่างง่ายแต่มีข้อแตกต่างนิดนึงตรงอะไรเอ่ยใครสังเกตเห็นบ้างหลายคนอาจจะสังเกตเห็นส่วนของพืชที่ต้องการกลั่นเห็นไหมคะสีเขียวๆที่อยู่ในหลอดทดลองตรงนั้น แตกต่างกับการกลั่นอย่างง่ายยังไง ชุดทดลองนี้จะประกอบด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ที่ให้ความร้อน ขวดที่ต้มน้ำเพื่อให้กลายเป็นไอน้ำค่ะ หลังจากนั้นไอน้ำจะทำหน้าที่เป็นตัวพาเอา องค์ประกอบหรือสารผสมที่อยู่ในพืช ลำเลียงไปยังหลอดแก้วนำแก๊สแล้วก็ ลงไปยังหลอดทดลองข้างล่างนักเรียนจะเห็นว่าหลอดทดลองด้านล่างที่แก๊สถูกลำเลียงผ่านไปตรงนั้น จะมีของเหลวสองสีสีฟ้าและสีเหลือง เอ๊ะคืออะไร ใครตอบได้บ้าง อาจจะดูจากคำอธิบายแล้วก็ตอบได้นะคะการกลั่นด้วยไอน้ำเหมาะที่จะแยกเอาน้ำมันค่ะที่มีอยู่ในต้นพืชน้ำมันเหล่านี้จะถูกไอน้ำร้อนนะคะลำเลียงไปยัง ท่อนำแก๊สแล้วหลังจากนั้นก็ควบแน่นออกมาเป็นสารที่เป็นของเหลว ซึ่งน้ำมันหอมระเหยในพืชนั้นจะไม่ละลายน้ำแล้วก็แยกชั้นออกมาชัดเจนสีเหลืองๆที่อยู่ด้านบนก็คือน้ำมันหอมระเหยจากพืชที่อยู่ในหลอดทดลองนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนยกตัวอย่างการกลั่นอย่างง่ายและการกลั่นด้วยไอน้ำที่เราเรียนมา สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างหลังจากนั้นครูอยากจะให้นักเรียนทำเป็นอินโฟกราฟิกค่ะโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทำเป็นชิ้นงานออกมา แล้วเราจะมานำเสนออินโฟกราฟิกในห้องเรียนกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่เราจะนำเสนอผลงานกันเรามาสรุปความรู้ร่วมกันก่อนดีกว่า นักเรียนแต่ละกลุ่มทำกิจกรรมไปแล้วและสืบค้นข้อมูลกันไปแล้วดังนั้นสามารถสรุปความรู้เกี่ยวกับการกลั่นอย่างง่ายและการกลั่นด้วยไอน้ำได้อย่างไงบ้าง เหมือนกับที่ครูสรุปไว้ไหม ค่ะการกลั่นอย่างง่ายนะคะสรุปอีกทีนึงก็คือเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบด้วยตัวละลายและตัวทำลายที่เป็นของเหลวหรือของแข็งก็ได้ นะคะสำคัญคือมีจุดเดือดต่างกันมากๆโดยการให้ความร้อนกับสารละลายนั้น ของเหลวจะเดือดกลายเป็นไอออกมาซึ่งของเหลวที่กลายเป็นไอออกมานั้นจะเป็นของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำนะส่วนของเหลวที่มีจุดเดือดสูงก็จะ ยังค้างเหลืออยู่นะคะ ส่วนการกลั่นด้วยไอน้ำ จะใช้แยกสารที่ระเหยง่ายแต่สารนั้นต้องไม่ละลายน้ำหรือไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำอย่างเช่นน้ำมันหอมระเหยในพืชนั่นเอง โดยหลักการสำคัญคือ การกลั่นด้วยไอน้ำจะใช้ไอน้ำเป็นตัวพาเอาสารออกมานั่นเองค่ะค่ะหวังว่านักเรียนน่าจะออกแบบแล้วก็ทำอินโฟกราฟิกของกลุ่มตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะครูจะให้แต่ละกลุ่มทำกิจกรรมแบบทีมเกมทัวร์นาเมนต์หรือ TGT ทำยังไงให้นักเรียนทุกกลุ่มแบ่งสมาชิกของตัวเองไปเลยค่ะกระจายไปกลุ่มเพื่อนๆค่ะเพื่อรับฟังการนำเสนอและตอบข้อซักถามของกลุ่มอื่นๆค่ะหลังจากนั้นเราจะมาคัดเลือกผลงานดีเด่นเพื่อนำไปจัดนิทรรศการหรือเผยแพร่ผลงานใน Facebook หรือเว็บไซต์โรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนห้องอื่นๆหรือเพื่อนกลุ่มอื่นๆด้วยค่ะเมื่อจบบทเรียนแล้ว ลองมาตอบคำถามกันซิว่า สิ่งที่เราเรียนรู้มานั้นจะใช้ในการตอบคำถามได้หรือเปล่าคำถามมีข้อเดียวค่ะการใช้เทคนิคการกลั่นในการแยกสารนั้นสารที่แยกจะต้องมีสมบัติด้านใดที่แตกต่างกันมีช้อยอยู่4ช้อยสถานะจุดเดือดจุดหลอมเหลวหรือความสามารถในการละลายไหนใครตอบได้บ้าง เฉลยนะคะ ข้อที่2ค่ะ จุดเดือดนั่นเองนะคะการกลั่นเป็นวิธีการแยกสารที่เป็นองค์ประกอบกันแต่ว่าสารนั้นต้องมีจุดเดือดที่แตกต่างกันนะคะโดยสารที่มีจุดเดือดต่ำจะระเหยตัวหรือกลั่นตัวออกมาก่อนสารที่มีจุดเดือดสูงนั่นเองค่ะหลังจากที่เราเรียนเรื่องการกลั่นอย่างง่ายและการกลั่นด้วยไอน้ำไปแล้วครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในบทเรียนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ